สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีนะคะ ก็วันนี้นะคะ การกับแกรี่ก็มาตกปลานะคะ เหมือนเดิมนะคะ <laughs> ไม่ใช่เหมือนเดิมหรอกแต่มาบ่อย ก็เป็นทริปตกปลานะคะ ก็ทริปนี้นะคะเรามากันสองคนเนาะแล้วเด็กๆก็อยู่กับคุณย่าเขาเนาะ แล้วก็ทริปนี้เรามากันสองวันนะคะ มาตกปลากันสองวันเนาะก็ ตอนนี้เพิ่งตั้งเต็นท์เสร็จนะคะ อากาศข้างนอกก็ค่อนข้างที่จะ หนาว <laughs> ก็อาทิตย์นี้นะคะ อากาศดีมาตลอดนะคะแดดออกนะคะ อุ่นนะคะ พอมา เนี่ยพอมาถึงเนี่ย สุดสัปดาห์ปุ๊บนี่ก็คือ แดดก็ยังดีอยู่นะคะ แต่ว่าคือ หนาวนะคะ หนาวขึ้นมานะคะ ก็คือว่าตอนนี้นะคะ วันนี้นะคะ แดดดีที่เห็นนะคะ แดดดีมากเลย แต่ว่าประมาณสิบองศาแต่หนาวนะคะ หนาวคือมีลมนะคะ การคือเลยต้องแบบว่ามานั่งอยู่ข้างในเต็นท์นะคะ เพราะว่าข้างนอกนี่คือไม่ไหวนะคะ สู้สู้ลมไม่ไหวนะคะ คือหนาวมากเลยสำหรับการเนาะก็ นะคะ ก็เลยต้องมาทำ <laughs> ทำคลิปอยู่ในนี้นะคะ ก็เลยนะ ก็เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ เตียงนะคะ เป็นที่นอนนะคะ ที่แกรี่เพิ่งซื้อนะคะ พอดีจะ ให้ดูว่าแบบไหนนะคะ เพราะว่า รอบที่แล้วนะคะ ที่การให้ดูรีวิวไปนะคะ ที่เรามีในเต็นท์รอบนั้นนะคะ ก็ถือว่าโอเคนะคะ แต่อันนี้นะคะคือค่อนข้างที่จะดีนะคะ เดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูนะคะ พรุ่งนี้ <laughs> รีวิวให้ฟังเนาะว่าเป็นยังไงเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูเลยนะคะ ก็นี่นะคะ เป็นเตียงนะคะ เตียงจะเห็นว่ารกหน่อยนะคะ ข้างล่าง <laughs> เตียงแล้วก็มีที่นอนนะคะ นี่ค่ะเป็นเตียงข้างล่างนะคะ แล้วก็เป็นที่นอนแบบว่าติดมาด้วยนะคะ ติดมากับเตียงเลยนะคะ เป็นเซตมาเนาะ นี่เป็น กระเป๋านะคะ ปุ๊บ ก็ เป็น ที่นอนนี่เขาเรียกว่าเป็น five season นะคะ ก็เป็นห้าฤดูเลยนะคะ ก็คือใช้ได้ทั้งฤดูหนาวฤดูร้อนฤดูอะไรก็ทุกๆฤดูว่างั้นเถอะ ก็อย่างที่เห็นอย่างนี้นะคะ ข้างบนข้างบนเขาจะมีแบบเป็นชั้นๆนะ นี่คือชั้นในสุดนะคะ ชั้นในสุดนี่ก็คือ ไว้สำหรับหน้าหนาวนะคะ ก็คือเตียงนี่แบบ ไม่ใช่เตียงตรงนี้นะคะ พื้นนี่เป็นคล้ายๆ memory นะคะ memory foam แบบนุ่มมากเลยแบบนี้ค่ะ แบบนุ่มมาก นะคะ แล้วก็ นี่นะคะ ถ้าเกิดว่าจะใช้ในหน้าร้อนก็ก็เปิดซิปนี้นะคะ ใช้ ประมาณนี้นะคะ ก็ไม่ได้เปิดให้ดูเนาะเพราะกันมือเดียวมือนึงจับกล้อง ก็ใช้แค่ชั้นนอกชั้นนี้นะคะ ก็แล้วก็มีอันนี้หมอนซื้อต่างหากนะคะ หมอนด้วยซื้อต่างหากแต่ว่า มันก็คือเข้ากันหมดนะคะ นี่นะคะ ก็ยังไงวันนี้ก็คือจะเป็นการ test ให้อย่างดีนะคะ เพราะว่าคืนนี้อากาศจะแบบหนาวมากๆ น่าจะติดลบนะคะ ตอนเช้าเช้ามืดๆนะคะ อากาศน่าจะติดลบก็คือจะ test เป็นการ test เป็นในตัวนะว่าจะเป็นยังไงเนาะว่ามันจะอุ่นจริงๆขนาดไหนยังไงเนาะ ส่วนนี้เป็นเตียงอันเก่า <laughs> ของแกรี่แกรี่ใช้นะคะ อันนี้ของการ ยืมยืมนอนก่อนนะคะ คืนนี้ ก็ ข้างนอกนะคะ อากาศยังดีอยู่ นี่นะคะข้างนอกบรรยากาศยังดีอยู่ประมาณ เกือบเกือบหกโมงนะคะ อากาศยังดีอยู่ นี่เนาะ นี่ก็เบ็ดแกรี่ตั้งเบ็ด เนาะกำลังตั้งเบ็ดอยู่ข้างนอก ค่ะตอนนี้นะคะการก็จะออกไป <laughs> ซื้ออาหารกินนะคะ ตอนเย็นวันนี้วันวันนี้เราจะซื้ออาหารกินกันนะคะ ก็ตรงนี้เขาจะมี เป็นร้านขายนะคะ นี่นะคะ ตรงนี้ข้างหลังนี่นะคะ เราติดกับห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำก็อยู่ตรงนี้ใช่ไหมใช่นี่ห้องน้ำก็ถัดไปนะคะ นี่ตรงนี้ข้างหลังการเนาะ แล้วก็นี่ที่ขายอาหารนะคะ ตอนมารอบที่แล้วนู่นเขาตั้งอยู่ตรงนู้นนะคะ ตรงที่มีที่ว่างๆที่ใกล้ๆกับรถ รถสีขาวจอดอยู่นะคะ รถแวนสีขาวนะตรงนั้นนะคะ ไม่รู้ใครจำได้ไหมถ้าเคยดูคลิปกันก่อนนะคะ ก็นะคะ นี่ก็เย็นแล้วนะคะ นี่ก็หกโมงหกโมงกว่าๆแล้วนะคะนี่ อากาศก็บรรยากาศหนาว แต่ว่าแดดยังดีอยู่นะคะ นี่นะคะคือร้านอาหารนะคะ นี่นะคะเป็นอาหารเย็นนะคะ วันนี้นะคะของการ กินอ่าอะไรนะ กระดูก กระดูก <laughs> ก็เป็น โอ้ตายละ นี่นะคะ Onion ring.
Mm.
<laughs>
I reckon you should eat that outside, but hey ho.
นี่นะคะ <laughs> ไก่ทอด แล้วก็ อ่า อะไรนะ ribs barbecue ribs นะคะ ไม่รู้เห็นไหมอยู่ข้างในสุด คือแบบว่า อาหารแบบว่านั้นมากเลย junk food มากเลยนะคะ แล้วก็มี chips ด้วยนะคะ อยู่ในถุงรีกินไปแล้วนะคะ ฮอทดอกนะคะ กินไปแล้วครึ่งหนึ่ง สวัสดีค่ะทุกคน <laughs> สวัสดีเช้าวันที่สองนะคะ ของการมาตกปลาแคมปิ้งนะคะ ก็เมื่อคืนนี้นะคะ อากาศแบบหนาวมากนะคะ คือติดลบนะคะ ไปถึงลบหนึ่งนะคะ เมื่อคืนนี้ก็คือเตียงที่การใช้นะคะ คืออบอุ่นมากนะคะ ก็คือนอนหลับสบายมากเลยนะคะ ก็ถือว่าแบบว่าดีนะคะ ดีมากเลยนะคะ ขอก็คืออะไรอะ อืมยืนยันนะคะ <laughs> ก็คือยืนยันว่าดีมากๆเลยนะคะ รีวิวนะคะว่าดีมากๆเลยเตียงอันนี้นะคะ อบอุ่นมากเลยนะคะ ก็ตอนนี้นะคะ ก็ประมาณ สิบโมงเช้านะคะ แต่ว่าคืออากาศแบบดีนะคะ แดดดีมาก แต่ว่าก็ยังอากาศก็คือประมาณ ห้า องศานะคะ แต่ว่าก็คือแดดดีก็เลยทำให้อบอุ่นนะคะ ค่อนข้างอบอุ่นมาก ก็ตอนนี้แกรี่ก็ออกไปซื้อเต็นท์นะคะ <laughs> ไม่ใช่ออกไปซื้อเต็นท์สิ คือตรงที่เรามาตกปลากันตรงนี้นะคะ เขาเป็นคล้ายๆเป็น เป็น เอ่อ มีบ่อตกปลาแล้วเขามี เอ่อ เหมือนกับว่าร้านนะคะ ขาย ขายพวกอุปกรณ์ทุกอย่างเกี่ยวกับตกปลานะคะ เขาขายออนไลน์นะคะ แล้วก็แกรี่เขาก็คือสั่งซื้อในออนไลน์ แล้วก็เดินไป ไปเอาที่ช็อปเขานะคะ ซึ่งไม่ไกลจากตรงนี้นะคะ เป็นไม่ไกลจากบ่อตกปลานี้นะคะ ซึ่งบ่อตกปลานี้นะคะ มีทั้งหมด อ่า คนมาตกได้แค่ประมาณเจ็ดสวิมนะคะ ก็คือ ก็คือที่ ที่เขาให้ตกนะคะ ก็คือตกได้แค่เจ็ดที่นะคะ ก็เป็นบ่อที่ไม่ใหญ่นะคะ บ่อนี้เป็นบ่อเล็ก แต่ที่นี่เขามีหลายบ่อมากเลยนะคะ บ่อที่เราเคยมาตกก่อนๆนะคะ ก็คือเราต้องไปนู่นออกไปทางนู้นอีกนะคะ ขับรถประมาณครึ่งกิโลนะคะ จากจากจากตรงนี้นะคะ ก็ถือว่าเยอะเหมือนกันนะคะ เขามีเยอะมาก มีหลายบ่อนะคะ การก็ไม่แน่ใจว่ามีกี่บ่อ แต่ที่รู้ก็คือมีมากกว่าห้าบ่อนะคะ ประมาณนั้นนะคะ ก็ตอนนี้ค่ะ ก็อย่างที่บอกไปแกลี่ซื้อเต็นท์นะคะ ออนไลน์นะคะ ตัดสินใจซื้อเพราะว่าเต็นท์นี้ก็คือเราก็มีเต็นท์อันนี้มาตั้งนานแล้วนะคะ ก็น่าจะสิบปีได้แล้วมั้งนะคะ น่าจะได้แล้วตั้งแต่ก่อนที่จะมีเด็กๆ <laughs> ก็เขาก็เอออยากได้ที่มันใหญ่กว่านี้นะคะ เพราะว่าเตียงที่ที่ซื้อมานะคะ ก็ค่อนข้างใหญ่นะคะ แล้วก็พอ พอเราเรากางออกเป็นสองเตียงนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะแออัดนิดนึงนะคะ ก็สำหรับคนเดียวนี่คือโอเคอยู่นะคะ แต่ถ้าเกิดว่ามากันสองคนหรือถ้าเด็กๆเกิดอยากมาด้วยอะไรอย่างงี้ก็อาจจะเป็นพื้นที่ไม่พอนะคะ เขาก็เลยตัดสินใจซื้อใหม่เนาะ แล้วก็เนี่ยแหละ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะให้ดูนะคะว่าเป็นยังไงเนาะ เพราะว่าเรายังอยู่ที่นี่อีกคืนหนึ่งนะคะ คืนนี้นะคะ ก็คือเรากลับพรุ่งนี้เย็นนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงมาดูกันเนาะ <laughs> รีวิวรอบที่สอง
For all this lot.
มาแล้วนะคะ <laughs> โอเคค่ะนี่นะคะ เป็นเต็นท์อันนี้นะคะที่เป็นรุ่นนี้นะคะ เป็นอันที่ใหญ่ที่สุดนะคะ รุ่นนี้เขามีรุ่นเป็นไซส์ๆไปนะคะ ไซส์นี้คือใหญ่สุดนะคะนี่เนาะ เดี๋ยวเราจะรื้อเต็นท์นี้ออกนะคะ ก็คือเราจะลองใช้เต็นท์อันนี้ไปเลยนะคะ อันใหม่นะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ตั้งเต็นท์อันใหม่เสร็จแล้วนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวจะให้ดู ใหญ่มากเลย เดี๋ยวให้ดูข้างในนะคะ ไซส์นี้เป็นไซส์ที่ใหญ่ที่สุดนะคะ ของรุ่นนี้ นี่คือข้างหลัง นี่คือข้างหลังนะคะ <laughs> ปรากฏว่าหลังจากที่ใส่ติด peg ลงไปแล้วนะคะ อันนู้นมันขานู้นนะคะ ไม่ลงไปในในใน swim นะคะ ในช่องตั้งเต็นท์นะคะ ก็เลยขี้เกียจดึงออกกันนะคะ ไม่อยากที่จะดึง peg ออกอีกนะคะ ก็เลยปล่อยไว้อย่างนั้นนะคะ ข้างหลังก็จะเป็นหน้าต่างสองด้านที่ระบายอากาศในช่วงหน้าร้อนนะคะ เดี๋ยวให้ดูข้างใน ข้างในก็นี่เป็นประตูนะ ข้างในก็กว้างนะคะ กว้างมากเลยเนี่ย เดี๋ยวตั้ง ตั้ง ตั้งเตียงก็จะเห็นนะคะว่ากว้างขนาดไหนนะคะ นี่เป็นข้างในนะคะ นี่เป็นประตูด้านนอกนะคะ อาจจะรกหน่อยนะคะ พวกถุงตรงนี้ <laughs> จะเห็นว่านี่นะคะ เป็นเตียงหนึ่งนะคะ นี่กว้างขนาดไหน ยังมีที่ตรงกลางอีก ตั้งได้อีกเตียงหนึ่งนะคะ นี่เป็นอีกหนึ่งเตียง จะเห็นว่ากว้างมากเลย นี่นะคะ นี่เป็นหน้าต่างนะคะ ระบายอากาศข้างนอกนะคะ ถ้าก็ปิดนะคะ เวลาแบบเอ่ออากาศหนาวก็ปิดนะคะ <laughs> ตรงนี้ก็จะมียังมีที่นะคะ ตรงนี้กว้างๆนี่ตรงนี้ วางของก็ได้ หรือสามารถที่จะขยับเตียงชิดตรงนู้นอีกก็ได้นะคะ ทำให้มีที่ตรงนี้เพิ่มขึ้นนะคะ ตรงนี้ก็คือกว้างมากเลยได้อีกเตียงหนึ่งนะคะ แล้วก็นี่อีกเตียงหนึ่งนะ อย่างที่เห็นกว้างนะคะ เดี๋ยวให้ดูรอบนอก นี่นะคะ นี่ตรงประตูรกไปหน่อยนะคะ โทษทีของเยอะเลยตรงนี้ พวกของกระจุกกระจิก โอเคค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้เต็นท์ข้างๆนะคะ ติดปลาติดเบ็ด
Off.
ปลาดุกปลาดุกนะ คะ
Yeah, lovely. I can't catch a carp on those greens.
<laughs> Seems to be the colour for the catfish, doesn't it? I don't, well. Oh, bloody hell, you're on.
Shit, did it?
Oh my god.
ติดเบ็ดอีกอันหนึ่ง
Look here.
ปลาติดเบ็ดอีกอัน
Yeah.
ตัวนี้ยังแบบว่าไม่ได้ชั่งเลยนะคะ
Oh. I got two now.
Bloody hell.
<laughs> twenty-five.
twenty-five, yeah, I thought it might be mid.
twenty-five five, eh?
Yeah.
Nice.
Nice fish.
ตัวนี้จะถ่ายรูปนะคะ
He's eyeing you up anyway. Yeah. That's it.
Smiling, lot.
Yeah. <laughs> What a cracker.
อีกตัวนึงนะคะปลาคาร์ฟ
twenty-four two, is it?
twenty-four, three, twenty-four, two. twenty-four, three.
Nice one, mate.
There we go.
ปลากินเบ็ดแล้วนะคะ
That looks like it's got whiskers on it.
Yes.
กองเชียร์เยอะมากเลย <laughs> มีแต่กองเชียร์
Twenty.
He's a mess man, eh?
Oh, the same one, does that look the same? <laughs>
Up to the spreader.
Look the same, the earlier one.
Hey, well done, mate.
Well done, buddy.
Yeah.
Next one, yeah.
Cheers.
Does, does this net break down this one?
Yeah, yeah.
That's a good lump.
Oh, I guess that's quite big, isn't it?
Thirty, you know.
Look at the belly. <laughs>
Huh?
Look at this one.
It is. Right.
That's
Oh, short one.
on a little one.
Mm, kidnap. It's a fatty one.
I'll get the old forceps actually. Just something over there.
Big tadpole.
Good at all, yeah.
It beats me, their eyes.
Yeah.
Yeah, tiny.
Something like that, and you got little pinpricks for eyes.
กองเชียร์เพียบเลย
You get it?
Yeah.
Yeah.
Yeah. That's it, got it.
It's got him. Robin Reds.
Drill, is it?
I don't know, this guy gave it to me that was in it.
Yeah, Robin Reds then.
The one next to me.
Yeah. Get it up out the way.
Yeah.
Hang on.
Keep on off and that.
Yeah, peel. Oh, sorry, lad. He's got it all over me.
Yeah, sorry, I'll chuck it. I just chuck it down over there, mate. Nice one.
On it. When you go, man, you fall back on again, then.
You gotta show people how you catch us, see?
Sure, nothing. That's we gone going lakes from the book, man, see that?
It's a bit bigger earlier.
Any hooks in his mouth?
Nah, he's out. Oh yeah, in case there's any others.
No, I, I always
No, none of it.
Oh, fair play, yeah, yeah, yeah.
check because what happens, they snap a lot of people, don't they?
Yeah.
Look if you look back there, Chip.
Yeah, I'm looking for my hook. <laughs> That's right through it. She's thirty.
Yeah.
thirty-eight.
thirty-four.
thirty-four, thirty-four eight.
Eight, thirty-four, eight.
Well done.
Nice.
Oh, I can go fifty the way, you know.
It's not bad, is it, for the first cat?
What's that, eh?
How much?
Is that your first cat?
thirty-four?
Yeah, first ever cat.
Hold it now, eh?
<laughs>
Well, Chris.
Unplug that.
Well, Chris.
I'll probably keep this one on actually, because I've got another one I can take off, and then uh, cause I'd rather keep this one clean underneath.
Ask him to bring some chips up. <laughs>
Do I see? Yeah. <laughs>
Yeah.
อาหารเย็นนะคะวันนี้ วันนี้เราซื้อมาจากร้าน ร้านค้าตรงนั้นนะคะ ก็ แกรี่เป็นอะไร มักกะโรนีชีส แล้วก็มี อ่า อะไรนะ ฮอทดอก นี่นะคะ น่ากินอยู่เหมือนกันนะคะ นี่เนาะ อาหารเย็นของคุณชาย ส่วนของการเป็น หกหมดเลยนะคะ เพราะว่ามันเป็น อ่า ราเมนนะคะ ราเมน อือหือ นะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเปิดดูกัน นี่นะคะ อาหาร ราเมน noodle นะคะ อาหารเย็นของการนะคะ ราเมน noodle ติดเบ็ดอีกหนึ่งตัวนะคะ
Nah.
ได้เวลาปล่อยลงแล้วค่ะ ประมาณ สิบแปด ปอนด์นะคะ สิบแปด ปอนด์ หนัก สิบแปด ปอนด์นะคะ ก็ตัวไม่ใหญ่เท่ารอบแรกเนาะ ไปละ สวัสดีค่ะ กับการแคมปิ้งวันที่สองนะคะในการตกปลา วันนี้อากาศแบบว่าครึมๆมากเลย เดี๋ยวลมเดี๋ยวแดดนะคะ เพราะว่าทางประเทศรู้สึกว่าบางแห่งจะมีหิมะตกนะคะ วันนี้ทางนี้ก็อากาศครึมๆนะคะ ครึมๆท้องฟ้าแบบว่า มีเมฆครึมๆมีลมด้วยนะคะ เย็นนิดๆนะคะ ก็นะคะ ตอนนี้เช้านี้นะคะ อาหารตอนเช้าวันนี้ที่เรากิน <laughs> ก็เช้าๆแล้วนะคะสิบสิบกว่าโมงแล้ว เป็นนี่นะคะ English breakfast นะคะ เดี๋ยวให้ดูดีๆ นี่นะคะ เป็นอาหารสไตล์อังกฤษนะคะ English breakfast นะคะ แล้วก็มีขนมปัง ขนมปังในถุงนี้นะคะ แล้วก็กาแฟนะคะ ค่ะวันนี้นะคะทริปตกปลาของเรานะคะ ก็จบลงแล้วนะคะ ตอนนี้ก็กำลังจะกลับบ้านกันนะคะ เย็นแล้ว เดี๋ยวก็จะแวะเอ่อเอา fish and chip นะคะพอดีสั่งเอาไว้นะคะ สั่งออนไลน์เอาไว้แล้วก็จะแวะรับก่อนจะกลับบ้านนะคะ ก็ยังไงวันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วกันนะคะทุกคน <laughs> พบพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ยังไงก็สวัสดีค่ะ